เขาจัดเป็นกองโปรแบบนี้เลยนะทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูโปรโมชั่นลดกระหน่ำประจำเดือนมกราที่นพรัตน์อยุธยา มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เขาจัดเป็นกองโปรแบบนี้เลยนะทุกคน มาดูตัวแรกกันเลยทิชชู่เปียกลายโดเรมอนน่ารักแบบนี้ มีฝาเปิดปิดให้ด้วย ราคาปกติยกโหลอยู่ที่ สองร้อย วันนี้ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน ถูกมาก ต่อไปทิชชู่เปียกแบบพกพา หนึ่งห่อมี ยี่สิบห้า แผ่น แถมลายน่ารักอีกด้วย ราคาปกติยกโหลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท วันนี้เราขายเพียง หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นจ้า มีให้เลือกหลายลายด้วยนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน สุดท้ายและท้ายสุดกระติกน้ำคิตตี้ โอ้ยน่ารักไม่ไหว เขามีสองสีให้เลือกแบบนี้เลยนะทุกคน ราคาปกติอยู่ที่ชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ลดกระหน่ำ summer sale วันนี้เหลือเพียงชิ้นละ หนึ่งร้อยห้า บาทเท่านั้นทุกคนจ้า ลดกระหน่ำ summer sale ขนาดนี้ต้องรีบมาจัดกันแล้วป่ะ สนใจมาซื้อกันได้ที่นพรัตน์อยุธยาเลยจ้า รีบมาก่อนสินค้าจะหมดนะ